ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ มีเรื่องฝากนิดเดียวคือไอ้กิจกรรมที่มันแลกชิ้นส่วนเนี่ย มันมีการรับการันตีสกินเยอะมากนะครับ เออผมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นทุกร้านหรอกครับที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะ แต่ว่ามันมีโอกาสครับทุกคน คือถ้าทุกคนไม่อยากเสี่ยงนะ ดูคลิปนี้แล้วไปกดเอง เหมือนที่เขารับการันตีเป๊ะๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยไปกดเองนะครับ สิ่งที่ร้านการันตีไปทำเนี่ยอาจจะนะอาจจะไปทำผมใช้คำว่าอาจจะแบบเหมือนลูกมีลูกค้าโดนมาแล้วกัน คือเขาอะ login เข้าไปใน ตัว ไอ ดี เราใช่ป่ะ แล้วเขาอะไปเติมเงิน แต่ว่าเติมด้วยระบบ Google Pay ไม่ได้เติมแบบ Open ไอ ดี พอเขาเติม Google Pay ตัดบัตรเครดิตปั๊บ อ่าก็มาการันตีตะกงสกินให้คุณใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่เขาทำครับ ตอนจังหวะที่บัตรเครดิตเขาเก็บตังมา เขาปฏิเสธการจ่าย คราวนี้มันจะเกิดการ refund ถูกไหมแบบปฏิเสธการจ่ายไม่จ่าย transaction ที่เติมเงินอันเนี้ย เออ พอย้อนกลับมาปุ๊บ Garena ก็จะแบน ไอ ดี คุณครับ แล้วก็จะติดว่าต้องเติมเงินไปกี่คูปองเพื่อปลดแบน ไอ ดี สรุปเสียตังค์สองรอบนะจ๊ะ เออ แล้วก็อดเล่นอีกเป็นเดือนเหมือนกันนะจ๊ะ กว่าจะปลดสำเร็จ โอเค ฝากไว้ครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาก่อนอื่นนะกราบขออภัยคุณผู้ชมก่อนนะ เพราะว่าแบบภารกิจมันรัดตัวจริงๆทุกคนวันนี้เข้าออฟฟิศนะ ก็เลยได้รีวิวแบบช้าหน่อย แต่ว่าคุณภาพจัดเต็มแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเรื่องโฮมรูมนิดหน่อย ก็คือผมอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ชอบโดนคนตามงานเอามากๆนะครับ เออ แล้วแบบมันก็จะมีเด็กที่ชอบแบบมา พี่ทำยัง พี่ทำยัง พี่ทำยังอะไรเงี้ย ผมก็แบบลำบากใจที่จะตอบ ก็คือถ้าใครเห็นช่วยบอกหน่อยว่าแบบถ้าว่างเดี๋ยวพี่เขาทำเอง เขาทำอยู่แล้วนะครับ เออ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่มาถามเนี่ยผมก็ตอบว่าแบบเออรีวิวตอนมืดๆอันเนี้ยเราก็ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับ เออ แต่ถ้าแบบมาถามตามโพสต์อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนึกออกไหมมันไม่ว่างก็เลยไม่ได้ทำนะครับ โอเคไปขอบคุณที่เข้าใจนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ อย่าเพิ่งกดติดตามอย่าเพิ่งกดไลค์จนกว่ามันจนกว่าคุณเนี่ยจะเห็นประโยชน์จากมันนะครับ เออว่าผมรีวิวดี เออ อันเนี้ยค่อยกดไลค์กด subscribe กัน ชอบในตัวตนของผมนะครับ เออ โอเค อยากให้ผมเป็นแบบที่คุณอยากให้เป็นนึกออกไหมผมก็เป็นของผมแบบนี้แหละ เออ นะครับ ถ้าชอบก็ติดตามกันนะครับ มา วันนี้ครับ เราจะมารีวิวแบบละเอียดยิบยิบยิบเลยครับ และได้มาสอง ไอ ดี ที่รีวิวนะครับ อันนี้ขอบคุณคนแรกก่อน ก็คือคุณตัวนะครับ เพจ Arcade One นะ เออเขาเขาบอกว่าถามเขาว่าโปรโมทอะไรไหม ไม่ต้องโปรโมทแล้วตอนนี้ทีมเต็ม <laughs> อ้าวโอ้แปลว่าครั้งที่แล้วนี้ Impact นะครับผม อ่ะ คนที่สองนะครับ นั่นคือน้องแฟรงค์นะ เออ ก็เขาทักมาแหละครับ แล้วผมก็ถามว่า เฮ้ย น้องจะเล่นกิจกรรมนี้หรือเปล่า พี่แบบอยากได้ ไอ ดี รีวิวอะไรเงี้ย ก็เติมให้เขาในราคาต้นทุน แล้วก็ให้ค่ายืมกันไปคนละหนึ่งร้อยนะครับ มา ไอ ดี คนแรกครับ สิ่งที่เราจะรีวิวกันคือเขาจะตามหา Miracle นะครับ เวเลสฟูบุกินะ วันนี้คุณตัวบอกว่าฉันต้องได้นะครับ ไปไปดูกิจกรรมก่อนครับ มันรายละเอียดเยอะ ใครที่จะสุ่มเองนะครับ ดูแบบอย่าข้าม ค่อยๆดู ใจเย็นๆ แบบความดาวมากๆเลยนะครับ โอเค ไอการที่มันมันบอกเนี่ย ตามล่าหา skin เนี่ย คือหลักๆ คือ คุณต้องซื้อชิ้นส่วนของ skin แบบเดียวกัน ห้า ชิ้น ได้ ห้า ชิ้นปุ๊บคุณปลดล็อกไปรับ skin ในกล่องจดหมายนะครับ แต่รายละเอียดมันยิบย่อยกว่านั้นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นตารางหนึ่งให้ดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราขออ่านกติกาก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อนเจอตารางทีเด็ดที่ผมทำไว้นะ โอเค ขออ่านแบบละเอียดนะครับ อันนี้เพราะว่ามันต้องอธิบายกัน กิจกรรมเนี่ยอยู่ถึงวันที่ห้า ห้าถึงสิบแปดนะครับ ก็คือประมาณ สอง อาทิตย์นะ โดยประมาณต้องสะสมชิ้นส่วนแบบเดียวกัน ห้า ชิ้นเพื่อแลกรับ skin นะครับ ต่อไปอันนี้สำคัญ มันจะมีการสุ่ม สอง แบบ คือแบบปกติคือสุ่มใช้ เจ็ด คูปองนะครับ เออ แล้วก็เวลามัน refresh เจ็ด คูปองเนี่ย มันจะได้พวก limited ส้มต่างๆ นานานะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้สูงกว่านั้นคือ Ultimate Esteem Miracle นู่นนี่นี่นั่นนะครับ เออ คุณต้อง refresh แบบพิเศษคือ สิบห้า คูปอง แต่ว่าทุกๆการ refresh สิบห้า คูปองจะได้ สอง เหรียญ เจ็ด คูปองจะได้ หนึ่ง เหรียญ เดี๋ยวมันก็ต้องมีคำถามอีกว่า พี่ตกลงจะเจ็ดไปเรื่อยๆ จนการันตีหรือว่า สิบห้า อ่ะเดี๋ยวผมแชร์ความคิดให้ดูใจเย็นๆก่อน ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป มีคำตอบทุกอย่างแน่นอนในคลิปนี้ ขออย่างเดียวถ้าจะเล่นดูแบบอย่าข้ามนะครับ โอเค แล้วเขาก็บอกว่าผู้เล่นที่เนี่ยใช้เหรียญน่ะในการที่แบบเรา refresh ต่างๆนานาเพื่อไปแลกชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยในร้านค้าได้ สามารถแลกชิ้นส่วนได้ชิ้นที่ห้าเท่านั้นนะ เออ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูไม่งงนะครับ แล้วก็สุ่มเวลาเล่นครั้งแรกเนี่ยเราจะสุ่มฟรีได้เรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะหาสิ่งที่เราต้องการเจอครับ แล้วก็ผู้เล่นสามารถเลือกก็คือทั้งกิจกรรมเนี่ย คุณจะเล่นได้แค่สาม skin เท่านั้นนะครับ อย่าไปเหมาเยอะนะ เออ โอเค ตามนั้น แล้วก็เขาบอกว่าถ้าซื้อชิ้นส่วนครบสาม skin แล้ว จะไม่สามารถซื้ออะไรได้ในตลอดระยะกิจกรรม เพราะฉะนั้นเอาอะไรคิดดีๆก่อนนะครับผม มา อ่ะ อันนี้ก็สำคัญอีกครับ คือเขาบอกว่า เอ่อ ประมาณว่า คือการีน่าแนะนำแล้วกันบอกว่าเล่น เล่นทีละ เล่นทีละหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมเล่นทีหนึ่ง มาดูโอกาสตรงนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวขออธิบายอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเล่นทีละหนึ่งนะครับ มีโอกาสที่คุณจะ refresh เจอชิ้นที่สองเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แปลว่าประมาณ เจ็ด ครั้งคุณเจอละชิ้นที่สอง แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ มีโอกาสเจอชิ้นที่สาม ก็ประมาณ แปด ครั้งฮะ จะเจอชิ้นที่สามนะ ชิ้นที่สี่ก็ สิบ ครั้งเจอชิ้นที่สี่ คือมันจะมีโอกาสเจอชิ้นส่วนที่เราอยากได้มากขึ้น เป็นแบบคูณสองนะครับ คุณลองมาดูข้อที่สอง ถ้าเกิดว่าแบบมีชิ้นส่วนครอบครองอยู่สอง skin เนี่ย โอกาสทุกอย่างครับ จะหายไปแทบจะครึ่งหนึ่งนึกออกไหมทุกคน เออ กาลีน่าเขาเลยบอกว่าเล่นทีละอันจ้ะ เออ อันนี้นะครับสำคัญนะ คือเล่นทีละหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างในคลิปกันเลย คือสรุปเลยเล่นทีละอันนะครับ บอกเลยนะ โอเค อย่างอันเนี้ย คุณตัวเขาจะเอาเวเลสอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะผม refresh ให้ดูก็ได้จนกว่าจะเจอเวเลสอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็เจอครับมันอ่ะสมมุตินะครับ สมมุติว่าเราจะเริ่มที่เวเลสนะครับ เดี๋ยวผมผมจะขึ้นตารางอันหนึ่งให้ทุกคนดูแล้วเดี๋ยวอธิบายนะ โอเค ตารางเนี่ยครับ คือคอลัมน์แรกนะจะบอกว่าจำนวนเหรียญที่ใช้แลกอะครับ มันคือเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมชี้ตรงจอให้ตรงข้างๆคูปองอะเออ คือจำนวนแบบสมมติอันนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่มันจะมีจำนวนว่าถ้าคุณเอาเวเลสเนี่ย การที่คุณจะแลกชิ้นส่วนสุดท้ายเนี่ยคือ สามร้อยยี่สิบ เหรียญเวเลสคิวเลนลาวิลเนี่ย เออ แล้วก็เดี๋ยวคุณดูตารางนะครับ ก็คือถ้าเป็นเวเลสลาวิลคิวเลนเนี่ยมัน สามร้อยยี่สิบ ใช่ไหมเออ แล้วก็คุณต้องซื้อชิ้นส่วนอีก ชิ้นละ ยี่สิบเก้า คูณสี่เข้าไปก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ เออยี่สิบเก้าคูณสี่อ่ะ แปดสิบ ร้อยสิบหก ประมาณนี้ ร้อยสิบหก แล้วบวกกับคุณต้อง refresh อีก หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้ง กว่าคุณจะได้เหรียญนึกออกไหม แปลว่าการันตีเนี่ยก็คือค่า refresh สองพันสี่ร้อย บวกกับค่าเหรียญอีก ร้อยสิบหก คือการันตีที่คุณจะได้เวเลสเนี่ยคือ สองพันห้าร้อยสิบหก อันนี้ อันนี้คือวิธีการคิดการันตีนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า สองพันห้าร้อยสิบหก จริงไหม ซึ่งพอมาดูกับราคาเนี่ยมันก็มันก็ make sense อ่ะ ก็พอได้ ก็เกลือ เกลือก็คือ สองพันห้าร้อย ก็คือราคาปกติของมัน แต่ถ้าไม่เกลือก็ได้ก่อน ก็ตามนั้น ไป เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า คูปอง มันจะเป็นเหมือนที่ผมบอกไหมนะ โอเค ขอจำเลขนี้ก่อน สองหกห้าเก้า นะครับ เรากดซื้อชิ้นส่วนเวเลสครับ ใช่ ฉันจะซื้อ ยี่สิบเก้า คูปอง ไป let's go เอาละ พอได้หนึ่งอันครับ ให้ refresh แบบพรีเมียมไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าทำไมพรีเมียม คือ อ่าเดี๋ยวอธิบายก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อเผื่อเผื่อถึงพรีเมียมอันที่สี่ เดี๋ยวผมค่อยว่ากัน อ่าไม่เป็นไร refresh ไปเรื่อยๆ ยังไงก็ต้องเจอครับ เนี่ยเห็นไหม เจอแล้วเวเลสฟูบุกินะครับ ไปชิ้นที่สองอีก ยี่สิบเก้า นะครับผม ไปแล้วเราก็ refresh หาชิ้นที่สามครับ คือมันมันพยายามจะให้เราใจโลเลว่าแบบเฮ้ยเอาอันนู้นได้ไหมอันนี้ได้ไหมไม่นะครับ อย่าเล่นเล่นทีละอัน เพราะพี่ จี เอ็ม เขาบอกแล้วนะครับเห็นไหมมาดูตรงนี้นะครับ ว่าเราได้กี่ชิ้นส่วนแล้วนะ ตรงแรกแรก skin นะครับ เรามีสองทับห้านะ ไปเราก็ต้องหาเวเลสฟูบุกิไปเรื่อยๆก่อน ยังนะครับอ่าโอ้โหไอริฟูบุกิได้ไหมสองอันได้ไหมแซวเล่นนะยังยังอันเนี้ยคือถ้าใครเอา miracle สูงๆนะ ไม่ต้องกลัวยังไงมันต้องเจอสี่ชิ้นก่อนชัวร์นะครับทำใจร่มๆไว้ยังไงก็การันตี เอาละชิ้นที่สี่มาแล้วครับผมมา โอเค คราวนี้เราจะมาหาอีกชิ้นเดียวครับ ที่เป็นโอกาส ศูนย์จุดเจ็ด นะ ตอนแรกเราเริ่มต้นด้วย สองพันหกร้อย ใช่ไหมครับ ตอนนี้เพิ่งหายไป แปดร้อย คูปองนะ เรามีโอกาสหาอีกกว่าจะการันตี สองพันห้าร้อย ถ้าได้ก่อนก็คือ happy มากๆนะครับ ไป เดี๋ยวกอไปเลยครับ ตอนใกล้เจอนะ อ่ะ นิดนึงครับ มันก็จะมีจุดตัดสินใจว่าคุณจะกด refresh ปกติที่ เจ็ด คูปองไปเรื่อยๆ จนถึงการันตีหรือกด สิบห้า อ่า คือถามว่ากด เจ็ด อะไปถึงการันตีมันประหยัดกว่า ใช่จริงครับ แต่กด สิบห้า คุณมีโอกาสได้ดวงดีนึกออกไหม คือคุณเพิ่มอีกแค่หนึ่งคูปอง แต่ว่าได้ลุ้นดวง เออ เป็นผม ผมก็เลือกกด สิบห้า ครับ เออ คือมัน อี วี อะ โป๊กเกอร์อะ มันมีโอกาสได้แจ็คพอตอะ เออ แต่ว่าเพิ่มไม่เยอะนึกออกไหม มัน มันก็หลอก มันก็หลอก ถามว่ามันหลอกดูดเงินเราไหมก็หลอกนะครับ แต่ว่ายอมครับ เออ ผมยินดีนะ โอเค แล้วก็เราอย่าไป เราอย่าไปแหลมซื้อนะ เดี๋ยวโอกาส ศูนย์จุดเจ็ด มันจะเหลือน้อยกว่าเดิมนะครับ อืม นะ ระวังตรงนี้ด้วยนะครับอ่า เอาแล้วทุกคน yes เราก็เจอไอริอันที่ห้านะครับ คือถ้าดูราคาเนี่ย ตอนนี้เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหม กับตอนแรก สองพันหกร้อย ก็คือเราได้ไอริในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เออ ตามนั้นเลย โอเค เรียบร้อยครับ เอ้า อยู่ๆได้เฉย แปลว่าออกก่อน อันนี้คือดวงดีนะครับ เหรียญเราเหลือ ถูกไหมทุกคน ก็ ก็ตามนั้นเลย นี่เราก็กดรับนะครับผม ยินดีด้วยคุณได้รับเวเลสฟูบุกินะครับ คราวนี้ถ้าเป็น ไอ ดี ผมเอง ผมอาจจะต้องเอาอะไร something อ่ะ เออ นะ ก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะต้อง refresh อันนี้ผม เดี๋ยวผมลองก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่า refresh มันจะ refresh ฟรีป่าววะ ขอลองหน่อยนะ คุณตัวนะ เจ็ดคูปองนะ โอเค อันนี้คือเสียคูปองแล้วนะครับ ก็มันเหรียญ เหรียญมันเหลืออะ ก็มันทำอะไรได้มั่งอะ ถ้าเหรียญเหลือ โอเค เหรียญเหลือเนี่ยมาเป็นคัมภีร์แดงได้นะครับ คือกี่อันไม่รู้อะนะ เออ แลกได้สิบครั้งนะครับ แล้วก็ เออ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เจ้าของ ไอ ดี ตัดสินใจ แต่ว่า อ่า ถ้าผมเป็นเจ้าของ ไอ ดี นะครับ หรือว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ย ผมจะไปแบบ miracle อีกหนึ่งตัวต่อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคิวเลนหรือว่าเป็นลาวิลนะ เพราะว่ามัน มันมาไกลมากแล้วเหลือแค่ เก้าสิบ เหรียญน่ะ เราก็จะได้แล้วนะครับ เออ เป็นผม ผมจะไปต่อแบบที่มันเป็นระดับ miracle สูงสุดเลยนะ เออ คิดว่ามันก็ไม่ถึงการันตีแล้วแหละ เออ นะครับ อันนี้แล้วแต่เจ้าของ ไอ ดี จริงๆนะ เนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้นะครับ มันถึงจะมีโอกาสประหยัดนึกออกไหมทุกคน อันนี้คือเล่นแบบ เป๊ะอะเออนะ คือถ้าจับฉ่ายหลายๆอันอ่ะอาจจะเปลืองกว่านี้นะครับ คือ อ่าเดี๋ยวผมผมอธิบายตารางที่ผมสรุปมาแล้วกัน ก็คือมันจะมี limited ส้มเนี่ยใช้แบบเนี้ยห้าสิบเหรียญนะครับ คือถ้าคุณ refresh ให้ตายแบบการันตีการันตีเนี่ยก็คือเสีย สามร้อยแปดสิบหก คูปอง ผมมองว่ามันแพงเกิน limited ส้มไปนิดนึง limited ส้มไม่แนะนำนะครับ ส่วน ultimate เนี่ย refresh ไป refresh มาเนี่ยมัน หกร้อยเจ็ดสิบหก ครับ มันเป็นราคาที่เอาได้ แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าคุณจะ refresh ได้แค่ สี่สิบ รอบ นึกออกไหม ซึ่งคุณอาจจะไม่เจอ ultimate สี่ชิ้นที่คุณจะซื้อก็ได้ เออ คือผมแนะนำว่าถ้าคุณเอา ultimate ด้วยเนี่ย คุณต้องเอาอย่างอื่นด้วยนึกออกไหมเพื่อแบบกรณีที่คุณ refresh หาแล้วมันไม่เจอแล้วมันเกินเกินการันตีอ่ะ คุณต้องมีงบสำหรับเอาตัวอื่นด้วยนะครับ อันต่อไปครับ ยอนกับนาตาย่าเนี่ย อันนี้คือราคาที่บวก สี่ ชิ้นส่วนกับตัวค่า refresh แล้วเนี่ย หนึ่งพันสิบหก ผมว่าโอเค ราคานี้ยอนกับนาตาย่าราคาน่ารักมาก ยังไม่ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเลยด้วยซ้ำนะ ส่วน esteem ครับ การันตีอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย คูปอง ผมว่าแพงไป ในพวกกิจกรรมโอกาสที่สองเนี่ย อันนั้น very good กว่านะครับ ต่อไปครับ เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ย จะเป็นเรียวมะกับเอลสุ ซึ่ง เรียวมะเนี่ย มันเคยมาในราคาประมาณนี้ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อย่างนี้ แต่เอลสุเนี่ยได้ผมว่าโอเค เอลสุเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แต่รอบนี้มาการันตี หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยโอเคเลยเอาได้นะครับ ทูเลน หนึ่งพันแปดร้อย ก็แล้วแต่ครับ ตัว main ไม่ main ผมว่าเอาได้ ตัวทูเลนเนี่ยพอได้ ส่วนลาวิลเวเลสคิวเลนผมเชียร์ลาวิลนะฮะ เออ แต่ว่าเล่นตัวไหนก็เอาตัวนั้น ผมไม่เชียร์คิวเลนเพราะเอฟเฟกต์จังมากนะครับ ถ้าถามตอนแรกผมยังไม่มี ไอ ดี รีวิวผมจะมาสุ่มลาวิลนะครับ เพราะว่า ไอ ดี ที่ผมปั้นเนี่ย ผมจะแปะปั้นไปจนถึงตัว Mystery Box นะครับ ซึ่งลาวิลเนี่ย Mystery Box อาจจะยังไม่เข้าเร็วๆนี้แน่ๆ เออ อ่ะ อันนี้ก็คือเล่นให้ดูหนึ่ง ไอ ดี นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่น ไอ ดี ของน้องแฟรงค์นะครับ คือสิ่งที่เขาอยากได้ครับ คือ Ultimate ที่เป็นลิงกับยอนที่เป็น Miracle ครับ เราไปรับรับชมกันเลย มาฮะ เรามาอยู่ใน ไอ ดี ของน้องแฟรงค์นะ เราไปดูกันเลย สิ่งที่น้องเขาอยากได้ครับ หนึ่งคือ ลิง Ultimate ครับ สองคือยอน Miracle ผมแนะนำอย่างนี้ คือถ้าถ้าดูจากตารางเนี่ยครับ Ultimate เนี่ยมันจะการันตีอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหม แต่ยอนเนี่ยมันจะการันตีอยู่ที่ หนึ่งพัน โดยประมาณนะ คือถ้าโดยคอนเซปต์เนี่ยมันควรจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คูปองเนี่ยน่าจะจบแล้วนะครับ เออผมก็ควรคิดว่าควรจะเป็นอย่างนั้นครับ ผมแนะนำอย่างนี้ให้ถ้าเป็นแบบคนคนคนที่อยากได้แบบนี้นะครับ ให้แนะนำสุ่ม Ultimate ก่อนครับ เพราะว่ายังไงอ่ะมีโอกาส refresh ไม่เจอชิ้นชิ้นที่สี่สูงกว่า เพราะว่าจำนวน refresh เราได้น้อยกว่านึกออกไหมเออผมจะเรียงอย่างนี้ คือเอาเอาลิง Ultimate ให้ครบสี่ก่อน แล้วเหรียญอาจจะถึง หรือ skin เราอาจจะแตกก่อนก็เป็นได้นะครับ ไป ขอดูขอเริ่มเลยนะครับผม ไป สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เดี๋ยวผมโน้ตไว้นิดนึง เราก็เราก็ไปเลยครับผม ลิง Red Blade วัส อ่า Zero Blade นะครับหนึ่งอันครับ คราวนี้ refresh แบบพรีเมียมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พรีเมียมปุ๊บจะไม่เจอพวกแก๊งนี้นะครับ อ่ะ ต่อฮะ คือตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะเอาลิง ไอ esteem หรือว่าลิง เอช โอ เค นะ แต่ว่าผมอะเริ่มด้วย เอช โอ เค ไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าผิดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะน้องแฟงนะ โอเคมา ขอไปต่อก่อนก่อนครับ ขอหาลิง เอช โอ เค ก่อน ไปครั้งที่สองครับ ยังไม่เจอ มันไม่เจอง่ายๆอยู่แล้วแหละครับ เออ ยัง โอเค เราเจอตัวที่สองนะครับ let's go นี่ ตอนนี้ก็จะเป็น ศูนย์สอง นะครับ อ่า ชิ้นส่วนที่มันใช้ซื้ออันสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ แปดสิบ นะ โอเค อยู่ที่ แปดสิบ นะ ไปหาตัวที่สามกันครับ มา ตัวที่สามครับ ยังดีที่ได้ก่อนนะ โอเค เราเหลืออีกนิดนึง คือลุ้นตอนนี้ลุ้นให้มีตัวที่สี่ก็ ก็ happy แล้วนะครับ เพราะว่าระยะเวลาการ refresh น่ะมันน้อยจริงๆนะ เออ แต่เชื่อเถอะ ถ้าเล่นแบบนี้ยังไงก็ ก็ happy ครับ เพราะว่ามันเราน้องเขามียอน miracle อีกอันนึงไง ที่แบบวาดหวังไว้ไง โอเค ผมต้องหาชิ้นที่สี่ก่อนหลักๆนะครับ นี่ อันนี้คือจริงๆอ่ะ ผมไปซื้อชิ้นที่ห้าได้แล้วนะ แต่ว่าไอชิ้นส่วนผมเนี่ย ยังไม่ถึงสี่ไง นึกออกไหม ผมก็เลยบอกแนะนำตั้งแต่แรกแล้วว่า Ultimate เนี่ยไม่ควร ถ้าจะเล่นเอา Ultimate เพียวๆ ไม่ควรมากิจกรรมนี้นะครับ คุณต้องติ่งอันอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ต้อง refresh หาครับ ทำอะไรไม่ได้นะ อืม ยอนมาแล้ว อยากหยิบเหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือผมก็ต้องเอายอนด้วยไง ถูกไหม เดี๋ยวมันจะ refresh เกินยอนไปอีกนะครับ อ่ะ ขอ ขอหยิบยอนก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงผมรับผิดชอบอยู่แล้วนะ ไปลุย ลิงครับผม อันที่สี่ โอเค อ่า พอเราได้ลิงอันที่สี่ครับ นี่ เราก็ไปซื้อครับ ต้องเอาเหรียญเนี่ยไปซื้อเพื่อปลดล็อกลิงครับ นี่ก็เป็นปลดล็อกลิงแล้วอย่าลืมไปกดรับลิงครับ เพราะว่ามันจะได้รู้ว่าจบแล้วเด้อลิงอ่ะ เออ ไม่ยุ่งกันแล้วลิงนะครับ คราวนี้เรามามุ่งหน้าสู่ยอนนะครับ ยอนเนี่ยมันใช้เหรียญแรกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ผมจำไม่ได้ ร้อยกว่าเหรียญนะ ร้อยยี่สิบเหรียญครับ ไป เรามุ่งหน้า เรายังมี เรายังมีแบบยอน miracle เนี่ยยังได้อยู่อีกนะครับ ยังมีที่ refresh เหลือๆนะครับ อันนี้ลิงอ่ะเราการันตีไปแล้วนะ หกร้อยกว่า แต่ว่าเราได้พ่วงยอนมาแล้วหนึ่งนะ ไป ลุยครับ โอ้ยอนยังไม่มาเลยอ่ะ ยอนที่เป็นแบบ Celestial อะยอน โอ้โห ไปชิ้นที่สองรีบกดอย่างไวครับ เหลือให้เราลุ้นอีก ยี่สิบห้า ครั้งนะ ขอ ขอสอง ขอสองชิ้นใน ยี่สิบห้า ครั้งครับ ครั้งที่หนึ่งไปเลย เฮ้ย เจอแล้ว เอาแล้วทุกคน จุดว่าขาดทุนหรือไม่ขาดทุนเนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ คือถ้าผม refresh เจอในอีก หก ครั้ง เราก็จะแบบ อ่ะ win win เท่าทุนนะฮะ แต่ถ้าเกินนั้นก็คือขาดทุนนะครับผม ไปลุย ไม่ใช่ขาดทุนแล้วฮะ ขาดทุนกับไอตัวการันตีที่ผมคิดไว้นะ Celestial ยอน ครั้งนี้ครับ เป็นกำลังใจด้วยไป โอ้โห มาผิดตัวนะครับ อันนี้เราก็ต้อง ก็ต้องยอมขาดทุนนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวคิดให้ตอนสุดท้ายนะครับ ว่าอะไรยังไงนะ ขอฮะ ต้อง ต้องทำจนเจอยอนนะครับนะ โอเค ไม่แย่ อันนี้คือถือว่าไม่แย่เลย อ่ะ พอผมซื้อยอนนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาชิ้นส่วนไปแลกยอนครับ ร้อยยี่ ร้อยยี่ไง ยอนชั้นสี่ สี่แล้วไง อ๋อ ดูเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว ร้อยยี่ แล้วไม่กดให้ซื้อวะ เออ แล้วไม่แบบตัวไม่เข้มเข้มไม่ซื้อวะ โอเค อ่ะ พอเป็นชิ้นที่ห้าอย่างนี้นะครับ ก็กดรับยอนครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลบคูปองนิดนึง มา เมื่อกี้ครับ ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าตารางที่ผมขึ้นว่าการันตีอ่ะ พอบวกกันแล้วเนี่ยครับ มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เพราะฉะนั้นเราเกินจากการันตีไปนิดหน่อยครับ แต่ว่าเรายังเหลือเหรียญทองนะ เออ แต่ว่าคือการ step การเล่นเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจะเอา ultimate อย่างเดียวขอให้ข้ามนะครับ แล้วก็เล่นทีละหนึ่ง skin ครับ อาจจะมีโอกาสดวงเดียดวงดีเหมือนคุณตัวที่ได้เวเลสแค่พันเก้านะ เออ เล่นแบบนี้มันจะดีที่สุดนะครับ เล่นแบบเล่นที่ดีที่สุดให้แล้วนะครับ แต่ว่าใครจะเหมาสามอะไรเงี้ย ก็แล้ว ก็แล้วแต่นานาจิตตัง อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมว่าเล่นแบบนี้แหละถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ แล้วก็อย่ามาอย่าลืมมาอุดหนุนร้านเติมเกม Gor Or For ครับ เติมถูกเติมเซียนจดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอรับสกินแล้วก็เดี๋ยวขอจากลากันครับผม ไปรับทั้งหมดครับ นี่
May my arrows
Celestial ยอนนะครับผม
always strike true.
โอเค นี่ น้องเขาบอกว่าลิงหุ่นยนต์ด้วยทุกคน พอแบบพอผมไปเจอไอ้ไซเบอร์คอเนี่ย ก็หุ่นยนต์ ไอ้นี่ก็หุ่นยนต์เอาละ ผมไม่รู้ว่าจะเลือกถูกไหมนะ แต่หวังว่าคงถูกนะ แต่ไอ้ตัวนี้สวยกว่า happy เชื่อนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามน้องอีกทีหนึ่งโอเคครับ หมดครับทุกคนวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายยูฮู